สวัสดีครับ ผมลุงบอลนะครับ วันนี้ลุงบอลก็จะมาทำยำซุปเปอร์ไข่เค็มนะครับ ส่วนประกอบก็ จะมีไข่เค็มนะครับ กุ้งแห้งอย่างดีนะครับ กุนเชียง แล้วก็กระเทียมโทนดองนะครับ ส่วนพวกผักยำก็จะมีพริกขี้หนู พริกแดง จินดานะครับ แล้วก็มีขิง มีหอมแดง แล้วก็มีมะนาวครับ เริ่มทำกันเลยครับ ลวกกุ้งแห้งก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวยำได้เลย ครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่ม ทอดกุนเชียงกันนะครับ กุนเชียงสูตรลุงบอลเนี่ย จะ ข้างนอกจะไม่ไหม้ แล้วก็ไม่มี มันข้างในนะครับ วิธีของลุงบอลก็คือ ลวกน้ำร้อนก่อน เอากุนเชียงมาลวกน้ำร้อนก่อน เพื่อจะให้มัน สุกทั่วกัน แล้วก็ ไขมันที่ข้างในกุนเชียงก็จะออกมาด้วย ลวกน้ำร้อนสักแป๊บนึงแล้วค่อยเอามาทอดนะครับ อย่างนี้นะครับ ลวกกุนเชียงในน้ำร้อนสักแป๊บนึง เพื่อให้มันสุก แล้วเราก็ค่อยเอามาทอดหนังมันจะได้ไม่ไหม้ แล้วก็ จะ อร่อยนะครับ ตรงนี้ นุ่มแล้วก็กรอบอร่อย อันนี้เราก็จะมาทอดกุนเชียงกันนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราลวกกุนเชียงไว้แล้วก็ จะเป็นอย่างนี้ กุนเชียงจะนุ่ม แต่ว่าหนังยังไม่กรอบ เราก็เอามาทอดอีกทีหนึ่ง ในกระทะนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็เอากุนเชียงใส่ได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะได้หนังกรอบ หนังกุนเชียงที่ไม่ไหม้แล้วก็ กรอบ แล้วกุนเชียงเราก็ ไขมันก็จะน้อยด้วย เพราะว่าเราลวกแล้ว กุนเชียงเราก็จะสุกระดับหนึ่งแล้วก็จะนุ่มด้วย นะครับ ทอดกุนเชียงไม่ให้ไหม้ แล้วก็มันน้อยครับ ตอนนี้กุนเชียงเราก็ สีสันใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ไหม้ด้วยแล้วก็ มีความนุ่มความกรอบของหนังกุนเชียงก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เราจะมาเริ่มยำกันเลยนะครับ ทำน้ำยำก่อน ก็พริกแดงพริกขี้หนูที่ เราตำแล้วก็ ออกจากครกมา เริ่มยำกันเลยครับ ใส่ น้ำตาลปี๊บเคี่ยวแล้วครับสัก2ช้อน กระเทียมโทนดองนะครับ อย่างดี ใส่น้ำลงไปด้วยนิดนึง เนื้อกระเทียมโทนด้วย แล้วก็ขิงครับ ขิงแล้วก็หอมแดง แล้วก็ น้ำมะนาวครับ เราทำน้ำยำ กันก่อน มะนาวหอมๆ เสร็จแล้วก็ น้ำปลาดีครับ ใส่ไปนิดนึง คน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 ให้ น้ำยำเราเข้ากันนะครับ ส่วนผสมของน้ำยำที่เราทำไว้แล้วเมื่อกี้เราก็เอามาราด ไปใน ไข่เค็มแล้วก็กุนเชียงที่เราทอดเลยนะครับ แล้วก็โรย กุ้งแห้ง ลวกนะครับ ที่เราลวกไว้แล้วเมื่อกี้ แล้วก็จัดตกแต่งจานนิดหน่อยก็เรียบร้อยครับ ยำซุปเปอร์ไข่เค็มสูตรลุงบอล ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับยำซุปเปอร์ไข่เค็มสูตรลุงบอลเป็นเมนูทำง่ายนะครับ กินกับข้าวสวยข้าวต้ม รับรองอร่อยครับแซ่บ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ ฝากติดตาม Subscribe ลุงบอลด้วยนะครับ สวัสดีครับ